สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จี Think ที วี นะครับวันนี้ พี่หมีแล้วก็ The Gang นะฮะ มาเล่นเกม Rainbow Friends ในวันนี้นะครับผม
เย้
แก๊งพี่หมีมีสมาชิกใหม่มาเพิ่มสองคนนะฮะเป็นวัยรุ่นน้องๆนะครับมา enjoy กับพี่หมีด้วยในเกมนี้แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมอ่ามีน้องมากกี้นะฮะน้องมากกี้สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
เยี่ยม very good อ่าตอนนี้มีพี่หมีมี พี่อัญญา
สวัสดีค่ะพี่อัญญามาแล้วค่ะ
อ่าแล้วก็มีพี่มอสด้วยนะฮะ
สวัสดีครับผม
อ่าตอนนี้แก๊งพี่หมีมีห้าคนนะฮะติดน้องอีกคนนึงนี่อ่าเป็นน้องพาวนะฮะน้องพาวแสนน่ารักนี่โอ้โหตัวละครน่ารักมากเลยอ่ะอ่ะวันนี้ พี่หมีมี challenge นะครับสำหรับการเล่น Rainbow Friends รอบนี้ก็คือเกมพี่หมีจะไม่ใช้กล่องในการ เล่นนะฮะก็คือจะไม่แอบแบบนี้นะฮะจะไม่ใช้กล่องเลยจะเล่นแบบดิบๆนะครับผมเราจะไม่ใช้กล่องมากกี้ห้ามใช้กล่องนะ
มากกี้บอกน้องพาวด้วยนะคะห้ามใช้กล่องค่ะ
ใช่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 มากกี้บอกน้องพาวด้วยนะว่าห้ามใช้กล่อง มากกี้ ห้ามใช้กล่องนะเว้ยห้ามใช้กล่องนะ
ครับ
เอ๊ะ
ปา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 
มากกี้พร้อมไหมคะทุกคน
มอสลงมาดิเฮ้ย ไปเร็ว
อ๋อมอสลงมาเร็ว
โอเคพี่
ไปไปแล้วไปแล้วไป
เอาเลยเหรอ
ไปเร็ว
แล้วพวกเราขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วพี่พาวเร็วๆกลุ่มเราอย่าเพิ่งออกนะ
ไปแล้วแก๊งพี่หมีตามพี่หมีมา
อ้าว
ว้
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว
า
คะอัญญาอัญญา
อ้าว
เฮ้ยไม่ทัน
หันหลังมาอีกทีนึงหายหมดแล้ว
อัญญา
อยู่ทางขวา
อัญญาเข้าไปแล้วค่ะตามไปแล้วค่ะ
เฮ้ยพี่หมีได้แล้วหนึ่งกล่อง พี่หมีได้อีกหนึ่งกล่องเย้สองกล่องแล้ว นี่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 พี่มอสไปดูในห้องน้ำ
เย้
อ่านี่นี่นี่เก็บเลย
อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงห้องน้ำมีอันนึง โอ้ยหมดแล้ว อยู่ข้างในอีกอะ
โอ้โหเข้ามาเป็นฝูง
อย่าลืมนะห้ามใช้กล่องนะ
นี่
ห้ามแอบกล่องนะ
พวกเราเพลงพวกเรามีเยอะมากเลยอะดีใจจังเลยค่ะ
โอ้ ย นะ
เดี๋ยวเข้าไปดูนี่ไงพี่กล่องหนึ่ง
อัญญาได้เย้
โอ้พี่หมีได้สี่กล่องแล้ว
ไปเลย อัญญาอัญญาขอพี่มีอัญญาอยากได้
นี่นี่พี่อีกกล่อง
นี่มากกี้เก็บกล่องมาเก็บกล่องเร็วอ่าให้น้องๆเก็บมั่ง
โอเค
อัญญาตามพี่มอสไปเหรอ
โอ้พี่หมีได้สี่กล่องห้ากล่องเนี่ย
ตามผมก็ ตามผมก็ได้
อุ้ย มาแล้วมากกี้วิ่งมานี่เร็ว
ไม่มีทางนี้
แอบ
นี่นี่ห้องนี้พี่
แอบห้ามใช้กล่องแอบแอบอยู่ไหน
นี่อีกสองกล่อง
โอ้ย
นี่
มากกี้วิ่ง
ไปนะ
ทางนี้
มากกี้วิ่งมาดิ
เดี๋ยวผมนำก่อนเดี๋ยวผมนำก่อน พี่น่าจะอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวใจเย็นนะ
มากกี้มานี่เร็วนี่ไงไอ้บอสวิ่ง
เอาเอาเอาหนีหนีหนีพี่หนี
วิ่งอัญญาวิ่ง
พี่
อัญญามีสี่กล่องแล้วนะคะ
ไปแล้ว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 วิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อนไปทางนี้เออไปทางนี้
มาวางก่อนก็ได้พี่มาวางก่อน
ไปทางซ้ายไปทางซ้าย ลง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 
พี่อยู่ไหนครับ
เฮ้ยแล้วน้องพาวไปไหนอะน้องพาวอะ
เขาอยู่ข้างบน
ไปไหนอะครับ
อ่า
น้อง
น้อง
อุ้ย
เอามา
มาแล้ว
พราวอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเดี๋ยวโอเค
นี่นี่มาวางกล่องเร็ว
มาวางกล่องก่อนอัญญามาวางกล่อง
เอ้ยมาเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยอัญญาวิ่ง วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ช่วยด้ว
อะไรวะไปทางไหนอ่ะมันไปยังไปยังมอสไปยัง
ย
มายังยังยังมายังมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งลงวิ่งลงมากกี้วิ่งลงวิ่งลงเร็ว
ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันตามล่าพวกเราอ่ะ
อัญญามีตั้งสี่กล่องเลยค่ะ
อ้าย
ไปไหนอะคะพี่มอสพี่หมี
เดี๋ยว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 พี่หมีไปดูก่อนมันไปยัง
เราต้อง เดี๋ยวผมตรวจ
เฮ้ยมันเหมือนเหมือนมันจะไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมีไปดูก่อน
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วมามาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
ย่ากลัว
เอาอยู่เขาอยู่ทางทางซ้ายนะ
อ่าฮะโอ้ยมันยังอยู่เว้ยมันยังอยู่
อ้าวอยู่นี่อยู่
ไปเก็บกล่อง
<laughs> เออ
อยู่ที่แก๊งเรากี่กล่องคะเนี่ย
ตาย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 อ่า
น่าจะเยอะเลยอ่ะไม่
อยู่ที่
ของอัญญาสี่กล่องอะ
อยู่ที่พี่หมีกล่องหนึ่งอ๋ออัญญากี่กล่อง
ค่ะแล้วพี่มอสอะ
ผมไม่มี
อ้าวมาไม่มี โอเค
พี่มากกี้มีกี่กล่องครับ
นี่ทางนี้ทางนี้ได้
ทางนี้ทางนี้ได้
ไม่มีครับ
โอเคตามกันไปก่อน
มากี้ไม่มี
น้องไปไหนอะ
นี่ไงน้อง เนี่ยน้องพาว
อ๋อนี่ไงน้องพาวอยู่นี่ไง
อยู่แถวนี้นะอย่าไปไหนนะ
น้องพาวตามมาเร็ว
พี่หมีกับพี่มอส
อ่านี่นี่นี่
เออมานี่มาเร็ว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 
รออัญญาด้วย พี่มากกี้ตามมาเร็ว
ใส่เร็วใส่เร็ว
ใส่ใส่
เย้ อีกสี่
เฮ้ยเหลืออีกสี่กล่องอะ
ขอ
นี่สี่กล่องเหรอ
ใครอะ
ตรงนี้ได้ไหมคะไม่ได้เนอะเราต้องตามใครจะได้แบบ
ไม่ได้ไปช่วยกันหาสิมาแอบทำไม
ไปตามใครดีเนี่ยพี่มอส พี่มอส
มานี่เร็วแก๊งพี่หมีมานี่
ทางนู้น ไปทางนู้นก็ได้พี่ทางนี้ทางนี้ทาง
มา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 
ทางนี้เรายัง
เออ
ย่าซื้อน้ำมูกก็ขออภัยนะคะอัญญาไม่สบาย
ไม่หา
ห้องนี้มีคนมายังอ่ะ ห้องนี้ไม่มี
อ่า
หรือว่า
ต่อไป
มันไปอยู่ตรง
ตรงนี้เรามาแล้วนี่
นะคะเพื่อนเราเนี่ย
แก๊งพี่หมีห้ามตายนะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ตามพี่หมีมา
พี่ พี่มากกี้
เดี๋ยวพี่หมีเปิดประตูไปดูก่อน
ครับ
อุ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ระวังนะระวังนะ
อย่าตายโอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เฮ้ยเร็วเร็ว
โอ้ยมันมาแล้ว มากกี้วิ่งมานี่
นี่มีคนเก็บได้ด้วย
เออ
เรียกกระโดดก่อนครับ อา
เออ
ท่อ
เพื่อน
เอาท่อเราสามารถมุดได้เหรอ
ไม่ไม่รู้ดิมุดไปไหนอะ
ผม ไม่ไม่มันตันอ่ะผม
อ้าวไม่รู้
นี่มีมีคนได้มีคนเก็บกล่องได้นะแต่ว่าเขาเขาน่าจะยังไม่เอาไปวาง
อ๋อ มันมีห้องอันไอเนี่ยห้องนั่งเล่นน่ะเอ้ยไงอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอันนึง อ๋ออยู่ข้างบนหมดเลย
ไปไหนแล้วคะพี่พี่
มาวิ่งมานี่
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบน
อ้าว
ข้างบน
อัญญาอยู่ตรงนี้อ่ะ
นั่นไงมันอยู่ในห้องนั่งเล่นอันนึง
อ้าวอัญญาอยู่กับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หมีวิ่งไปเอากล่อง
ฮะโดนเหรอ
อยู่ที่ห้องเก็บของ
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ยมันเจออัญญา
แอบแอบไปก่อน อัญญาแอบก่อน
ขอ ขออนุญาตใส่กล่องได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามใส่กล่องห้ามขี้โกง
ไม่ได้ใส่ค่ะ
อัญญาอัญญา
อุ้ยมีเพื่อนเอามาใส่ละสองคน
อัญญา
ที่เหลืออยู่ที่เพื่อนอยู่ที่เพื่อน
ลดลด
เนี่ยอยู่หลังเนี่ยมีเพื่อนเอามาวางแล้วสองกล่องค่ะ
ถ้าเหลือ
อ่า
อีกสองน่าจะอยู่ที่เพื่อนนะผมว่านะ
ใช่ใช่ใช่อีกสองอัน
อ่าโอเค
อ่
อ้าว
ครบละ
า อุ้ย พวกเราผ่านแล้ว
โอ้ยเรารอดอ่ะน้องพาวกับพี่มากกี้ตามมาเลยนะคะ
อุ้ย ไอตัวเขียวมาแล้ว ไอตัวเขียวมาแล้ว
พี่มากกี้
โกง
ไม่ค่ะไม่โกงแน่นอน
มาแล้ว
ไปเร็ว
ด่านสองแล้ว อันนี้พี่หมีขอรวบสองเลยปุ๊บปุ๊บอุ้ย
อุ้ยไปทางไหนดี
สองอันเลย
ไปทางนี้
ไปทางไหน
ตามพี่หมีนั่นแหละค่ะตามพี่มากกี้
อ๋ออยู่อยู่ฝั่งนี้นะ
อ๋อ เฮ้ยเสียงมันอยู่แถวๆนี้นะ
อยู่ฝั่งนี้
ระวังนะคะที่มันอยู่ที่พื้นน่ะ
อยู่ใกล้อยู่นี่อยู่นี่
ใช่ เฮ้ยมันอยู่นี่
พี่มากกี้
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน มัน
สีน้ำเงินอยู่ทางทางซ้าทางทางขวาตรงนี้ไม่น่ามีไม่รู้ว่า
อ่าฮะ ไอตัวเขียวอยู่นี่ ไอตัวเขียวอยู่ในห้องน้ำนะ อย่าเข้าไปห้องน้ำนะ
ห้องน้ำคือทางซ้ายใช่ไหม
นี่ห้องน้ำ นี่มันอยู่ในห้องน้ำนี่ไง
อุ๊ย
มันมีอยู่หนึ่งถุงตรงนั้นน่ะ
ต้องให้เขาออกมาก่อน
ต้องย่องไป
กับพี่หมีไปไหนแล้วอะจ๊ะ
ต้องย่องไป พี่หมีจะไปเอาถุงตรงนั้น พี่หมีรอเอาถุงก่อน
ต้อง เปิดว่ะเปิดล่อเขาออกมา
เฮ้ยชิปเป่งแล้ว
สีน้ำเงินมาแล้ว ขอใส่กล่อง
เดี๋ยว ระวังนะสีน้ำเงินกำลังเข้ามา
ว่า เพื่อนไปหนึ่ง
เพื่อนไปหนึ่งคนแล้วเหรอ
ได้จะเหลือแต่พวกเราแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแก๊งเรายังอยู่
มาเลยเพื่อน
เฮ้ย เราไปเอาไปเอาถุงไปวางก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่หมี
ระวังนะตัวเสียเงินอยู่ใน
เฮ้ย ตัวเขียวมันอยู่เนี่ย
นั่นแหละ
พี่หมีว่าเราไปที่อื่นก่อนดีกว่า
ๆกลับไปที่อื่นก่อนดีกว่าค่ะ
เออ
มากกี้คะตามมาค่ะ
ห้องนี้ไม่มี
งั้นอยู่ที่ผมเสียเงินอยู่ที่ผม
เออ โอเค แล้วแล้วผมจะอยู่ที่ไหน
เอ่อข้างบน
ผมก็ตามพี่หมีอะครับ
เออ
ผมตามพี่มากกี้อะครับ
กำลังขึ้นไป กำลังขึ้นไปข้างบน หา อันนี้ โอ้ย มันจะเหลือแต่แก๊งเราแล้วนี่
ระวังที่พื้น มีที่ไหมคะวันนี้
ไม่มี
สีสีเขียวอยู่ที่ห้องใส่อาหารสีน้ำเงินด้วย
โอ้ชิต
สองตัววิ่งไล่ผมแล้ว
ไอ้
อย่าไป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 
ไอ้ อย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น
โอ้ย
โอ้ย
เร็วๆคะ
เฮ้ย มันไป่แล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย มันมาอีกแล้ว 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 มันมาอีกแล้ว
พี่
ไปแล้ว ไปแล้ว
พี่พี่อัญญางง
อ้าว
ไปไหนกันแล้ว
เฮ้ย ไปไหนกันหมดวะ
นี่เขาวิ่งหนีไปทางผมแล้วนี่ฝั่งนี้
อ๋อ โอเค
โอแม่วิ่งเร็วๆสิ
มา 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 วิ่งมาเร็วๆวัยรุ่น
อันอัน ดูโอโอแม่หมาของอัญญา
เดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้ก็ได้ เราไปดูตรงห้องนั่งเล่นอุ๊ย
วิ่งช้ามากเลย
ไอตัวเขียวอยู่นี่นะ ระวังนะ ระวังนะ
อุ้ยเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเอาอาหารไปใส่ก่อน พี่หมีมีสี่ถุง มากกี้มีกี่ถุง
มากกี้มีกี่ถุง
มากกี้ไม่มีเหรอ
ผมวางไปแล้วครับ
เยี่ยม
อ๋อ โอเค มากกี้วางไปแล้ว นี่เพื่อนมีอยู่กี่ถุงเนี่ย
อัญญาไม่ได้สักถุงเลยค่ะ
เพื่อนเพื่อนไม่ยอมวางอ่ะ
น้องพาวล่ะ
วางยัง
อุ้ยน่าจะอยู่ดักหน้าห้องน้ำอ่ะผมออกไม่ได้แล้วผมอยู่ในห้องน้
อ๋อเหลืออีกสองถุง
อ้าว แล้วตามพี่หมีไปพี่หมีอยู่ไหนคะ
ใช่ใช่ใช่ นี่พี่หมีเจอแล้วสองถุงเลย
เอ้พี่มากกี้ เย้เราไปรอที่ห้องส่งของไหม
ไปเลยไปเร็ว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 
อุ้ยไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
เราจะผ่านด่านสองแล้ว
เย้
เว็บ
เย้โอ้โหเยี่ยมมาก
ผ่านอย่างง่ายดาย
ยังเรารอดไหมคะ
แก๊งเราขั้นเทพ
เยี่ยม
ำ
อ้าวมีคนมาแกล้งเราอีกแล้วไอ้เต้าส้ม
ไปแล้ว พี่หมีแก๊งพี่หมีมาถึงด่านสามแล้ว ยังไม่มีใครตายเลยสักคนหนึ่ง
ไอ้เต้าหมีไอ้เต้ามอสไอ้เต้ามากกี้
เดี๋ยวผมแยกไปกับคนนี้
ฮะไปกับคนไหน
ไปคนไหน
ไปกับ
อ๋อพี่หมีเจอสองอัน
เฮ้ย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 อะไรวะ
พี่หมี
ใจ
เดี๋ยวพี่หมีเข้าไปดูก่อนนะแป๊บนึงนะเด็กๆ เฮ้ยเฮ้ยตัวเขียวตัวเขียวตัวเขียวระวังนะ
หยุด ไปละ
โอ้มันเดินไปนู่นแล้ว เดี๋ยวพี่หมีเข้าไปห้องน้ำก่อน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เออตัวม่วงอยู่นี่ตัว
ระวังที่พื้นนะคะ
อ่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว พี่หมีมีสามอันตอนนี้ นู่นนู่นอันนึงไปเก็บเร็ว ใครจะเก็บเก็บเลย
อ่า
เออ
ระวังที่พื้นนะคะ
เราเอาไปใส่ก่อนดีกว่า
พี่มากกี้
ผมมีห้าใส่ไปแล้ว
ไปค่ะ โอ้โห
โอ้มอสเก็บเร็วว่ะ นี่พี่หมีมีสี่ไอ้สาม
เอา ปึ๊บ
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอีก
ขาด ขาดอีกค่ะนิดหน่อย
ห้าอันห้าอัน
เอา
ไหน
เอาเท้าไปไหนอ่ะ
โอ้ยไป
เอา
มากกี้วิ่ง <laughs> อัญญาวิ่ง เออ ที่เพื่อนมีอันนึง ที่เพื่อนมีอันนึง เพื่อนอยู่นี่
วันโอ้ยอันนี้จะไปแอบที่ไหนแล้วเนี่ย
ไปไหนอะแอบไปไหนอะเดี๋ยวรอเพื่อนใส่ก่อน
เอา
เฮ้ย เหลืออีกสามอัน ในห้องนั่งเล่นมีใครไปเอายังอะ
ไป
ผมเคลียร์หมดแล้วในห้องนั่งเล่น
อ๋อโอเค
อ่าห้องน้ำหรือเปล่า
ระวังที่พื้นนะคะ
ห้องน้ำห้องน้ำเข้าไปเอาแล้ว
โอ้ยตัวน้ำเงินอยู่กับผมอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
อ๋อ มากี้อย่าเข้าไป ไหนมันอยู่ไหน กิ้งเปล่าวะไปรอขอ
อันนั้น
เปิด
ระวังที่มอง
ขอดูหน่อย อุ้ยไอ้ส้มมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ส้มมา แอบแอบแอบ
ระวังที่พื้นด้วยนะคะ
ห้องนี้ห้องนี้
หาที่หลบ หาที่หลบ
ห้องนี้
หาที่หลบเร็ว หาที่หลบเร็ว
ไปรีบเข้าไปเข้าเข้ามาพี่มากกี้เข้าตู้เปล่าอ่ะ
หาที่แอบนะ ตัวส้มอ่ะ เราต้องแอบ
ผมไม่ได้เข้าครับ
ตัวส้มไม่แอบไม่ได้ หาที่กำบัง
เพราะว่าอัญญาแอบเข้าไปในตู้แล้ว
หาที่กำบังหาที่กำบัง
คนเดียวเหรอคะ มันฉุกเฉินจริง
ข้าวหาย
ฮะ
ฮะ
ๆใครหายพาวพาวไปแอบอยู่มั้ง
ใช่ นั่นมีคน
เอา
อุ้ยใครตายอ่ะถ้ามันฉุกเฉินจริงๆให้พี่มากกี้ใส่กล่องได้ไหมคะ
ตายแล้วหนึ่งคน ไม่ได้ครับ ต้องหาทางออก ต้องหาทางหลบ
ต้องวิ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอุ้ย
อุ้ยตายสองคนแล้ว ไอตัวส้มมันกวาดเรียบเลยเว้ย
เหลือ เหลือแค่แก๊งเราแล้ว
ใช่
เอาเหลือแก๊งเราแล้วทีเนี้ย
น่าจะหายหมดแล้วแหละ
<laughs>
พี่มากกี้
เอ่
ไปด้วย
อ
อ่า
ระวังที่พื้นนะคะ
โอ้ยนี่ไงแก๊งเราอยู่นี่ไง
เฮ้ยไอยตัวน้ำเงินตัวน้ำเงินตัวน้ำเงินถอยถอยออก
เอ้
วาย
มาถอย
วาย ไปไหนดี
ข้างบนข้างบน
เข้า เออ
ย
มันไปไหนแล้ววะ ไปยัง
เดี๋ยวดูตัวเขียวว่า
ไม่รู้จริง
โอ้ยไปอยู่นี่
ๆเฮ้ยมีหลายอันเลยเร็วๆหยิบเร็วไป
ผม ผมเจอ
โอ้ย
ไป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  เหลือแค่อันเดียวแล้ว อ่าเหมือนตัวเขียวจะอยู่ตรงนี้นะ
ตรงไหนหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน
ยินเสียง
น่า
ไอตัวสีฟ้าอยู่กับพี่หมี
น่าจะอยู่ที่ อ่าโอเค
ครบยัง
ไม่ขาดอีกอันนึง
อีกอันหนึ่งที่ไหนวะเนี่ย
เอ้า
เอ่อเอ่อ
พาวอ่ะ
น้องพราวไปไหนน้องพราว
เอาไปไหน
พาวไปไหน
ไปไหนวะ
ยังไม่ตายนะ
ใช่ ตอนนี้เหลือแต่แก๊งเรา นี่ไงพี่หมีเจออันสุดท้ายแล้ว
พี่หมีเร็วๆพี่หมีเอาไปเก็บ
เร็ว
พี่
โอเย โอเย
เร็วๆ เดี๋ยวเผื่อน้องพาว
มาแล้วความหวังของครอบครัว
เย้ โอ้ย เก่งจังเลยอ่ะ ได้ตังค์ตั้ง
เรายังรอดครับ
ได้ร้อยหนึ่งอ่ะ เย้
นี่เราจะเจอกับตัวเขียว ตัวน้ำเงินใช่ไหมครับสองตัวเอง
ตายแล้วค่ะ
อ่า ใช่ใช่เอ้ย
เออ
เราเจอตัวส้มด้วยนะ
อ๋อตัวส้มด้วยเหรอ
เออ
ใช่ใช่เจอตัวส้มด้วย เจอทุกตัวเลยตอนเนี้ย
ไปทางนู้นกันดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวผมไป
นี่พี่หมีได้อันหนึ่งแล้ว
ระวังพื้นด้วยนะคะแล้วก็ตัวสีส้ม
เดี๋ยวผมลองไปทางนี้
ตอนนี้ในเกมมีแต่แก๊งพี่หมีนะที่ยังรอดอยู่ว้ายน้อย
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> อัญญาวิ่งมานี่ มากี้วิ่งหนีวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
เอ๊ะ
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเข้าไปเล่นในรูนะคะเดี๋ยวโดนกินค่ะน้องพาว
อ้าย ไปทางนี้ดีกว่านะ
โอ้ย
พี่หมีว่านะ
พาไปแล้ว
ชาวมุดรู
อ่า
ใช่รูมันอันตรายนะคะ
มานี่มานี่ลงข้างล่างดีกว่าพี่หมีว่านะ
ไป
เฮ้ย ระวังโดนล้วงขาเด้อ
ใช่พาวมุดรูอ่ะมันจะโดนล้วงขา
เดี๋ยวพี่หมีไปดูในห้องนี้ก่อนมีเปล่า
มากกี้อยู่ไหนไป
ไม่มีว่ะ ไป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 ตามพี่หมีมา
อุ้ยได้ยินเสียงอ่ะ
ตามพี่หมีมา
พี่มากกี้มาทางนี้
สีเขียวน่าจะมาแน่
นี่มีเปล่า
อุ้ยทำไงดีอะคะ
เสียงเหมือนตัวเขียวอ่ะ
ไปละอยู่อยู่ไกลละระวังที่พื้นด้วยนะคะ
ในห้องนี้มีไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะ พี่มอสมีกี่อัน
มีสามครับ
มีสามพี่หมีมี
พี่อัญญาไม่มีสักอัน
โอ้ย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 
สองเป็นห้า มีสามพี่หมีมี
พี่อัญญาไม่มีสักอัน
โอ้ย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 โดนไล่โดนไล่โอ้ยไล่โอ้ย
สองเป็นห้า โอ้ยวิ่งดิ วิ่ง วิ่งดิเอวิ่งดิ
โอ้ย โอ้ยมีสี่
โอ้
โอ้โห อัญญาไม่มีเลยค่ะ
มีสี่ห้าหกอัญญามีกี่อัน
ไม่มีเลยค่ะ
เยี่ยมครับ มากกี้มีกี่อันอะ
โอ้ยโดนไล่โดน โอ้ย
เฮ้ย เข้ามาแอบในห้องนี้ เออ อยู่ในห้องนี้ปลอดภัย
โอ้ยผมน่าจะไม่รอดไม่รอดแน่เลย
เฮ้ย แอบ แอบ แอบ
พี่มอสใส่กล่อง
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนไล่โดนโดนไล่
เอ้ย วิ่งดิครับ
มอสสู้
โอ้ยโดนไล่ในห้องแคบโอ้ย
เอ้ย
อุ้ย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 
บอสสู้สู้บอสสู้สู้บอสสู้สู้
โอ้ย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 
สู้ๆแล้วมากกี้เชียร์พี่มอส
บอสสู้สู้บอสสู้สู้
แย่แล้ว
แล้วมากกี้เชียร์พี่มอสกัน
ไอตัวส้มก็ดัก
อุ้ยกลัว
ไหนบอสอยู่ห้องไหนเอ้ยอย่าเพิ่งออกไปนะยังไม่ไปเลย
ห้องเล็ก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 
แล้ว แล้วพาไปไหนอ่ะ
ไหนไหนไปหาพี่มอสก่อนไปไปช่วยพี่มอสเร็ว
อย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
พี่ตามมา
มันมันวิ่งเต็มเต็มพื้นที่เลย
อุ้ย
ไปยังไปยังไอตัวส้มไปยัง
แล้ว
ตัวส้มไปแล้วตัวส้มไปแล้ว
ไปแล้วผมก็ไปแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ห้องนี้เหรอโอ้ย
อย่าอย่า
<laughs> มานี่
อยู่กับ
มานี่เร็ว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 
เหลือสองอันแล้ว
อีกสองอันอีกสองอันอีกสองอัน
มากกี้เร็ว
โอ้ยมือชาเลย
ไปไหนเนี่ย
ตัวเอ้ย
เออ
ตรงนี้ผมวิ่งเก็บหมดแล้ว
นิ้วชามากเลยค่ะ
แต่ว่าไม่รู้
ไหนวะ
แล้วพาวอ่ะ พาวแอบแน่เลย
<laughs>
พาว มา
เออ
ผมว่าน่าจะตุยไปโลมา
ยังยัง
อะไรนะ ยังยัง
ยังไม่ตุย ห้องนี้ไม่มีหรอก
เหลือเหลือสอง
ยังไม่มีใครตุย
ใช่
อ้าวไปไหนกันหมด
แก๊งพี่หมีขั้นเทพอยู่แล้ว
ว้าบกระโดดตามค่ะกระโดดตามแล้วเราตามพี่หมีพี่มอส
เอ้ยมือม่วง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 
เฮ้ยมือม่วงมือม่วง ต้องย่องไปต้องย่องไป
ทำไมผมไม่ไปดีกว่าผมเดินไม่ผ่าน
นี่พี่หมีผ่านแล้ว
อุ้ยอุ้ยไม่ไหวอ่ะอันเนี้ยเดินไม่ได้
เฮ้ยเหมือนตัวเขียวจะมานะ
ดูได้
แล้วทำไงอะคะ
หาที่แอบ
เฮ้ย
พี่มอสอยู่ไหนไปหนีพี่มอสก่อนพี่มอสไปด้วย
ติด
รูรูนี้ก็ได้ถ้าสมมติ
เอ้า อย่าทิ้งพี่หมีดิ พี่หมีไปด้วย
ไปยังมือม่วง มือม่วงยังไม่ไปนู่นเลยหนึ่งจุดข้างบนหนึ่งตรง
ยังไงเดี๋ยวพี่หมีไปเอานู้นก่อนก็ได้
อัญญามองหลังให้
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมไปข้างบนแล้วกัน
อ๋อ
แล้วตามพี่มอสไปดีกว่ามากกี้หรือว่ามากกี้จะรอพี่หมี
นี่ในห้องน้ำมันอยู่ในห้องน้ำแล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ข้างบน ข้างบนไหนอ่ะ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
พี่มอสไปไหนอ่ะ
โอ้ยพี่หมีเจอไอ้ตัวสีน้ำเงิน
อุ้ยกลัว
ผมเจอละของผมผมเจอละ
โอ้ยเจอตัวเขียวด้วย
Oh my God!
ซวยแล้วพี่หมีซวยแล้ว
ไม่ พี่หมีสู้ๆว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยน้องอัญญาอยู่ริมนี้
หาหาหาทางแอบเร็วข้างบนข้างบน
อ้าวพี่หมีซวยแล้วพี่หมีซวยแล้ว
ตรงนี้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 ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
แล้วอ่ะ
พี่หมีซวยแล้ว อ้าวพี่หมีซวยแล้วอ้าวเกือบ
มีตัวส้มวิ่งอยู่
อัญญาทำไงอ่ะ
โอ้ยพี่หมีเกือบ
เดี๋ยวเพิ่งออก
อัญญาอยู่กับอันอันกับโอโม่เนี่ยอยู่มุมนี้
โอ้ย
มุม
โอ้ขนลุกเลยพี่หมีเมื่อกี้ขนลุกเลย
โอ้ยอัญญาอยู่คนเดียว
โอ้ยมือเปียกเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวส้มเจอใครอ่ะอัญญา
อุ้ยอัญญาโดนกิน
อัญญาไม่ได้ใส่ก่อนอัญญาแอบแล้วมันก็มากินตูด
ไม่ตายครับ
เออ อัญญาตาย
พาวยังไม่ตายครับ
นั่นไงลาก่อนนะคะเพื่อน
น่าเสียดายจังเลย
อ้าวโอเคไปไมกี้
ๆอืมเสียใจจริงเลย
อ่าเราต้องไปทางไหนนะตรงนี้แล้วก็เอ่อทาง ทางนี้บอกว่าอ่า
อัญญารู้ว่าพาวไม่ตายเพราะพาวแอบอยู่ในกล่องอย่างเดียวเลย
นี่ผมเหลืออีกอันเดียวเหลืออีกอันเดียวอยู่ที่พี่ปะ
อ่าใช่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 
นี่เร็ว
มาแล้วมาแล้วสุดท้ายมาแล้ว
เร็ว
พี่หมีสู้สู้
อ่ะสุดท้ายมาแล้ว เอย
เย้
อ่า
สู้ๆนะคะทุกคน
เฮ้ยรอบนี้ผมจะรอด
ต้องรอดต้องรอดต้องรอด
พี่มากกี้จะรอดไหมคะ พาวต้องวิ่งแล้วแหละ
รอด
ถ้าพาวไม่วิ่งก็ไม่รอด
อ่าในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับแก๊งพี่หมีเดินทางมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะแต่ว่าเราเสียพี่อัญญาไปแล้ว
อื
พี่อัญญาไปรอ
ม
เรามายืนไว้อะไรให้พี่อัญญาสักแป๊บหนึ่ง
พี่อัญญาไม่สบายพี่อัญญาไม่
เฮ้ยเราต้องเก็บรีบเก็บตั๋วนะนั่นน่ะ
ใช่ใช่เก็บตั๋วเก็บตั๋วเก็บตั๋วไปหยอด
สี่ ใส่ใส่ช่องนี้ใส่ช่องอ้าวเรียบร้อย
ดีใจที่คุณทำได้ เย้ มีเค้ก เสียงอะไรวะ
เสียงปีศาจร้าย
มาแล้วแกมพี่หมีมาแล้ว
อัญญาแอบดูอยู่นะทุกคน
อันสุดท้ายแล้ว
พี่หมีพี่มอสพี่มากกี้สู้ๆน้องพาวสู้
ว่าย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 
ๆเฮ้ย ไหน
เออ
พาวพาวห้ามแอบนะ
มันไปแอบไม่ได้แล้วตรงเนี้ยไปเร็ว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 ไปไปทีละคนไปทีละคน
ต้องไปอ่ะพาวอยู่ไหนอ่ะ
ย่องไปย่องไปย่องไป คนอื่นไม่ย่องพี่หมีย่องอยู่คนเดียว
สู้ๆนะคะ
<laughs>
เอ้ย มาโดนเค้กแล้ว
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันมา
เตรียมเข้าประตูได้เลย
เฮ้ย
โอ้ยมันมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไป
ช่วยดันช่วยดันช่วยดันกล่องทิ้ง
ไปดันกองไปดันกอง
ดันกล่องทิ้งก่อนเร็วเร็ว
ดันกอง
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
มันไม่ลงอ่ะ
ติดติดอยู่ติดสีเหลืองติดสีเหลือง
ไอ้ส้มสีเหลือง
เออติดลงมาแล้ว
วิ่งแล้วไปแล้ว
ไป
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้น้องพาไม่มา
เออ
เร็ว
ไปเดี๋ยวน้องพาอยู่นู่น น้องพาไปไหน
พี่มากกี้อยู่ไหน
อ้าว
เอา
อ้าวพาตายแล้วพี่มากกี้อยู่ไหน
น้องพาไม่รอด
พี่บอสพี่หมีไปเร็ว
ไอ้
พี่มากกี้ย่อย่อ
ไปทางไหนวะ พี่หมีจำไม่ได้อ่ะ
ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
เฮ้ย จำทางไม่ได้อ๋อนี่ไง
เร็วพี่ พี่หมี
เดี๋ยวโอ้ย โอ้ย
พี่หมีย่อเร็ว
เกือบตุย
อู้ย่ออีก
อุ้ยอุ้ยมาแล้ว
ข้างหลัง
ไปแล้ว
เร็วย่อเข้าไปพี่มากกี้
เย้
กระโดดกระโดดไม่ได้ เฮ้ยตกใจหมดเลย แหมพี่มอสอยากเข้าไปต่อเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ยแต่เห็นอัญญานะอัญญาก็อยู่นะเย้ข่าว
เออ
เยี่ยมตบมือ
เย
เย้
แก๊งพี่หมีช้นะแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมถ้าสนุกนะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ พี่หมีด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับแก๊งพี่หมีด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแก๊งพี่หมีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวแก๊งพี่หมีขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะทุกคน
บ๊ายบายครับ